สวัสดีเช้านี้จ้า มายามลอบกันอีกวันหนึ่งจ้า วันนี้รู้สึกน้ำจะยังคงที่อยู่จ้า ไม่ลดไม่เพิ่ม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เช้าวันนี้จ้า ท้องฟ้าสดใสมากเลย น้ำยังคงเยอะอยู่นะจ้าทุกคน น้ำเยอะอยู่เลย ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเนาะวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันจ้า ทางนอกก่อนนะจ้า หนาวแล้วจ้าวันนี้ อากาศเย็นลงแล้ว เพียบเลยจ้า เยอะมากเลยทุกคน เห็นอะไรไหม เยอะมากจ้ะ เยอะมาก ปลาขะแยงล้วนๆจ้ะ สดๆเลย นี่ เห็นไหมทุกคน น่าจะถึงโลอยู่จ้ะ หลังนี้น่าจะได้กิโลอยู่ เห็นไหมจ๊ะ น่าจะถึงโลอยู่จ้ะ หลังนี้ เฮ้ย เยอะ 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 เยอะเลย เยอะเลย โอ้ ได้ทุกหลังเลย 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 ได้ทุกหลังเลยจ้า หลังใหญ่ก็ได้เด้อนี่ นี่ ปลาขะแยงจ้ะ ปลาขะแยง ได้ทุกหลังเลย หลังนี้ก็ถูกจ้า หลังนี้ก็ถูก หลังนี้ก็ถูก หมาน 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 หมานจ้า เดี๋ยวเทปลาให้ดูจ้า <coughs> หลังนี้ได้เป็นกิโลเลยนะจ๊ะ ได้เป็นกิโลเลยจ้า หลังนี้มันมากเลย มัน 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 หลังนี้อย่างมันเลย หลังนี้มันมากเลยจ้า เดี๋ยว หลังน้อย สามสี่ตัวจ้ะ หลังน้อยก็หมานเหมือนกัน นี่หลังใหญ่จ้า หลังใหญ่ก็หมานเหมือนกัน เยอะอยู่จ้า ปลาขะแยงตัวโตๆ ทั้งนั้นเลย ยังไข่อยู่เด้อจ้าทุกคน นี่เห็นไหม ไข่อยู่จ้า ไข่อยู่ มีแต่ตัวโตๆ ทั้งนั้นเลย แค่นี้